สวัสดีครับทุกคนนะฮะเรามาเก็บผักบุ้งกันทุกคน นี่ เก็บที่ทุ่งนานะก็เป็นบ้านของเรานะครับ บรรยากาศดีมาก นี่ครับ
เออต้นนั้นดอกดอกละ
คือ เอ้ยต้นกลางหนังงามเลย
อืม
อ่ะนี่แหละ
อืม
น้ำลายครับเต็มปาก พอได้พัดยังทำไมละ
ดี
โอ้กล้วย ขนาดนั้นเลย เป็นต้นกล้วย เก็บ ให้มัน
อืม
เด้ อ่อนอ่อนหน่อยๆกับบุเลยคนไหนนะ ก็ปลากูเลี้ยงก็ได้เลยแต่ต้องเฮ็ดแนวกันไว้
โอ้โห มันเดินยังไงกันนะ
เนี่ย หลายยอดจะได้ไหม
ตรงเด็ดมันเนาะ
เนี่ยมันเป็นปรุง หลายยอดจังเลย พอละ อืมต้นนี้ก็โอ้ตั้งแต่สมัยน้อย เก็บเสร็จแล้วนะครับข้าวก็ จะได้เกี่ยวมันปลายเดือนนี่แหละ
แกะแล้วเนาะแป๊บเดียวได้ เดี๋ยวอาทิตย์นึง
อืม
อาทิตย์เดียวเลย
เกี่ยวจะได้กำแพงลำทีนี่
อาทิตย์สองอาทิตย์
อะไรก็บ้านนะโอ้ต้นนี้ก็ออกดอกเลยพี่น้อง นี่ทำไม เก็บผัก
อันนี้เป็นสระ
ผักบุ้งเราจะไปตลาดต่อ หง่าเงี้ยบอกว่าอันนี้ ข้าวแม่ป่วย มึงไงจักเถื่อ ในช่างก็มาทำงาน ก็ได้ผักบุ้งไปผัดกินแล้วนะครับ ถ้าเรา ไม่ออกมาอยู่นี่ก็โอ้อุทางเห็นแนวกินพี่น้อง เก็บคงเก็บหอย เก็บหมังฮุงมาตำกินมาแล้วมันใหญ่เนาะ
อืม
นี่ดินเราถึงตรงนี้นะฮะดินเรา ค่อยๆทมมาอีก ให้กูเตียวปลูกต้นไม้ ปลาก็เริ่มโตแล้วปลา กินเก่งมาก
เดี๋ยวเยอะปาก
อืม ทางมาทำงาน ถ้าคุณคลิปนี้ก็ไว้คลิปนี้ก่อนนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนสวัสดีครับ